วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการสื่อเชื่อม หากไม่ลำบากกาย ความผาสุกและเกียรติยศย่อมไม่หนาแน่น หากไม่ทุกข์ใจ ภูมิปัญญาย่อมไม่เกิด คติธรรมบทที่ ห้าสิบเอ็ด แปด การหยุดพร่ำบ่นคือจุดเริ่มต้นของการฝึกปฏิบัติ การรู้จักสำรวจตนเองคือมูลรากของการฝึกปฏิบัติ เรียนรู้การเปลี่ยนความคิดคือเคล็ดลับของการฝึกปฏิบัติ อย่ามองความผิดของผู้อื่น สิ่งที่เรามองเห็นล้วนเป็นกฎแห่งกรรมของตน ใช้จิตที่โทษผู้อื่นมาโทษตนเอง ใช้จิตที่ให้อภัยตนเองมาให้อภัยผู้อื่น สถานการณ์ที่ยากลำบากมากมายจะแก้ไขได้โดยอัตโนมัติ เก้า น้ำใสได้ด้วยการตกตะกอน ภูเขาหนักแน่นได้ด้วยการหล่อเลี้ยงกำลัง การดำเนินชีวิตก็เช่นเดียวกัน มีเพียงการกลั่นกรองท่ามกลางการขัดเกลา และรอคอยท่ามกลางการยืนหยัด จึงจะใช้ชีวิตที่เหลือต่อไปได้อย่างอิสระและมั่นคง สิบ ชะตาชีวิตครึ่งหนึ่งอยู่ในมือของฟ้า อีกครึ่งหนึ่งอยู่ในมือเรา เราต้องนิยามชีวิตด้วยตนเอง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้มิใช่โอกาส แต่เป็นพฤติกรรมและการวางตน มีเพียงการเล็งทิศทางให้ถูกต้อง ประกอบกับการยืนหยัดต่อสู้เป็นเวลายาวนาน เมื่อฟ้าเปิดจึงจะพบดวงจันทร์ที่สุกสกาว สิบเอ็ด ชีวิตคนเราไม่มีการรอคอยและพึ่งพิง มีเพียงการดิ้นรนต่อสู้และสร้างสรรค์ ระหว่างการเดินทาง รอยเท้าที่ชัดเจนที่สุดจะอยู่บนถนนที่มีดินโคลนมากที่สุด ในชีวิตคนเรา การเดินที่ช้าที่สุด มิใช่เดินซอยเท้าถี่ๆ แต่เป็นการเดินวนไปวนมา จังหวะที่เร็วที่สุด มิใช่การพุ่งสุดตัว แต่เป็นการยืนหยัด สิบสอง คนที่มีเป้าหมายกำลังวิ่ง คนที่ไร้เป้าหมายกำลังพเนจร เมื่อเริ่มมีความมุ่งมั่นจากจิตภายใน จึงจะเป็นคนที่มีคุณค่า หากเราใช้ชีวิตมุ่งสู่ด้านบวกอยู่ตลอดเวลา ทั่วล่าไม่อาจขัดขวางเราวิ่งสู่ความสว่างไสวได้ สิบสาม เต๋าคือบรรทัดฐานสูงสุดของธรรมชาติ ขอเพียงฝึกปฏิบัติ ย่อมมีปาฏิหาริย์แน่นอน คนเรามีความทุกข์เพราะไม่กล้าเชื่อมั่นเต๋า มองเต๋าเป็นเพียงหลักเหตุผลเท่านั้น โดยไม่ได้แปลเปลี่ยนเต๋าให้เป็นพลัง ทันทีที่จุดเต๋าในใจให้สว่างไสวขึ้น ทุกสิ่งจะเหมือนเป็นฟ้าหลังฝน ขอเพียงลงมือทำ ย่อมต้องได้ผล จงเชื่อมั่นตนเอง จึงจะพบเห็นปาฏิหาริย์ สิบสี่ คนส่วนมากมองผลสำเร็จที่นิพพาน แต่กลับมองข้ามการฝึกฝนหลอมหล่อ ท่ามกลางความยากลำบาก กล่าวสำหรับสวรรค์แล้ว ความเมตตาที่แท้จริง คือการฝึกฝนหลอมหล่อมนุษย์อย่างเข้มงวด โดยมิใช่ปล่อยให้มนุษย์ใช้บุญเก่าอยู่ในโซนสบาย เต๋าธรรมชาติมีความสมดุล หากไม่ลำบากกาย ความผาสุกและเกียรติยศย่อมไม่หนาแน่น หากไม่ทุกข์ใจ ภูมิปัญญาย่อมไม่เกิด อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่